อ่ะมาดูจุดนี้ครับ ตัวเลขน่าสงสัยครับ จะเป็นกระป๋องเบียร์หรือว่า iPhone นะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ <coughs> บางทีก็เป็นกระป๋องเบียร์ก็มี <laughs> ไอดีนี่มันเหมือน iPhone เจอแล้วอ่าเจอจริง ๆ แล้วครับ เนี่ย
เครียดไปเสระบาดนี่
<laughs> มันก็ปันไปแล้วอ่ะถ่ายไอ้นี้ด้วยก็ได้
เครียดไปเสวะ
อ่ะถ่ายถ่ายคลิปให้ด้วยก็ได้เนี่ยเออถือไว้งั้นแหละ
อืมเจอแล้วเจอ
บ่เห็น
เออเจอแล้ว
แล้ว
เครียดมันสิอยู่แถวนี้บ่ครับ
เคล็ดบ่
แม่น
เคล็ดมันเป็นพลาสพลาสติกบ่
พลาสติก มัน
ถ้ามันมันจมมันอยู่แถวนี้แหละ
หาหาเครียดใส่แนะครับ
เจอแล้ว
เพราะว่ามันมีเงินอยู่หลังเขตไหม
มีอีกบ่
มันมีเงินอยู่หลังเขต
เงินเงินกระดาษบ่เดี๋ยวเดี๋ยวจะขุดหาเลย
เงินใบ เอาขาดไหมเนี่ยเนี่ย
อ่ะเออเอาขาดมาอ่ะจับอย่างนี้อ่ะเจอแล้วเอาถ่ายถ่ายวิดีโอเนาะ
พอแล้ว
อ่ะ เจอแล้วนะคะ
อ่ะมันเดินไหมนะ
มันเดินไหมล่ะนี่
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวผมดูก่อน เอารูปเลย
ฮะ บ่ทันเห็นเงิน
อ๋อ
มันน่าจะอยู่แถวนี้แหละ